ปีศาจงูแสนสวย ตอนที่ 39ปีศาจน้ำตัวน้อยเจ้านั้นช้าเกินไป เช่นนั้นแล้วชายแก่คนนี้จะขอเก็บเจ้าปลาอ้วนสองตัวนี้เอาไว้ให้กับเจ้าเอง เจ้าเก็บของสดเอาไว้โดยไม่คิดที่จะกินมัน มันจึงไม่แปลกอะไรที่ชายแก่คนนี้จะมาฉกฉวยเอามันไป <laughs> ชายแก่คนนี้ขอพูดตามตรงเลยนะ ยอมแพ้เรื่องเจ้าปลาอ้วนสองตัวนี่ซะเถอะ และชายแก่คนนี้ก็จะช่วยรักษาอาณาเขตของเจ้าเอาไว้ให้ด้วย
แค่นั้นเองหรือ
ยายผู้หญิงหน้าเหม็น ข้านั้นนับถือใจเจ้าจริงๆ ทั้งที่ถูกใจแต่ก็ไม่คิดที่จะกินมัน แต่รู้อะไรไว้ซะด้วยนะว่ามีร่างโคลนของชายแก่คนนี้อยู่ทั่วทั้งผืนน้ำน่ะ ดูเอาไว้ซะเถอะ ชายแก่คนนี้จะฉีกกระชากเศษผ้านั่นออกมาเอง
ฉีกกระชากอย่างนั้นเหรอ เจ้าจงจำเอาไว้ให้ดีล่ะ ว่าจะไม่มีใครสามารถออกไปจากที่นี่ได้ ว้าว สวยจัง นี่คือสิ่งที่เจ้าสร้างขึ้นมาเพื่อข้าอย่างนั้นหรือ ข้านั้นได้ย้ายสวนที่เป็นผืนแผ่นดินมาไว้ที่นี่ เพื่อให้ท่านรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ใต้น้ำ เจ้ากำลังพูดอะไรน่ะ ข้านั้นต้องรู้สึกสบายใจอยู่แล้วที่ได้อยู่ที่นี่กับเจ้าแม้จะไม่มีสิ่งนี้ก็ตาม อย่างไรก็ตามมาดูสิ่งนี้ด้วยกันสิ ไม่ นายหญิงนี่เป็นส่วนใต้น้ำของท่าน ท่านไม่จำเป็นที่จะต้อง หวนโม่นายหญิงโปรดอดใจรออีกนิด เราจะได้พบกันในเร็วๆนี้แล้ว
ณ เมืองหลวง ขอบคุณน้องชายที่ ท่านคิดจริงๆหรือว่าข้านั้นจะยอมคืนกระเป๋าเงินให้กับท่านง่ายๆน่ะ เอ๊ะ นี่เจ้าเด็กน้อยเจ้าได้ยินข้าไหม ถ้าเจ้าได้ยินเสียงของข้าเจ้าก็ลองมองไปที่เสื้อของเด็กคนนั้นดูสิ หืม ที่เสื้อ นั่นมัน นี่เท่านี้เพียงพอไหม ตัวของเด็กคนนั้นถูกย้อมไปด้วยกลิ่นอายของปีศาจของอาซือ คนคนนี้ไม่ได้มาดี อย่าระวังตัวมากไปสิ ข้ารู้ว่าหนูตัวนั้นพูดภาษามนุษย์ได้ และข้าก็มีเพื่อนของเขาอยู่อีกตัวหนึ่งด้วย ท่านต้องการที่จะเจอไหม เจ้ามันก็แค่ปฐมชนคนหนึ่ง เจ้าไปเอาความกล้ามาจากไหนถึงได้กล้ามาเจรจาต่อรองกับท่านเจ้าสำนักอย่างข้าเช่นนี้ข้าจะยังไงก็ได้ แต่ถ้าท่านไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกับหนูตัวใหญ่นั่น เพื่อนของท่านอาจจะไปอยู่บนโต๊ะอาหารค่ำของข้าในไม่ช้านี้ก็ได้นะ ท่านเจ้าสำนักข้าว่าเราตามเขาไปก่อนเถอะขอรับ ท่านเจ้าสำนักรีบมาที่นี่แล้วเข้าโปรดช่วยนกพิราบตัวนี้ด้วย ตูดของข้านั้นกำลังจะถูกเผาไหม้แล้ว <laughs> เนื้อตรงส่วนไหนจะนุ่มละมุนมากกว่ากันนะ ช่างน่าอับอายยิ่งนักข้าล่ะอยากจะแซงทำเป็นไม่รู้จักเขาเลยจริงๆท่านเจ้าสำนัก ข้าไม่อยากเป็นนกพิราบยังข้านั้นยังไม่เคยมีเมียเลยท่านเจ้าสำนักได้โปรดช่วยนกพิราบตัวนี้ด้วย เอาล่ะเงื่อนไขของเจ้าคืออะไร ไม่มีความแตกต่างระหว่างสัตว์ที่พูดได้และสัตว์ทั่วไปเลยสินะดูแล้วน่าจะนำไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยเงื่อนไขนั้นยังบอกไม่ได้เราต้องพูดคุยกันเกี่ยวกับความร่วมมือกันก่อน ข้ารู้ว่าลูกสาวบุญธรรมของตระกูลโฮที่พวกท่านตามหาอยู่ที่ไหน ปีศาจงูแสนสวยตอนที่ 40 หัวหน้าเมื่อเร็วๆนี้ในเมืองหลวงมีการสืบสวนที่เข้มงวดมากขึ้นเรื่อยๆข้าเกรงว่าในไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะต้องพบที่นี่เข้าเป็นแน่เราควร ข้ารู้แล้วน่านั่นก็เป็นเพ่อเจ้าเด็กตระกูลร่ำรวยที่ไม่มีอะไรจะทำจับตัวพี่น้องของเราไปแล้วส่งตัวให้กับหน่วยปราบปรามนั่นแหละชิ คืนนี้หลังจากจัดการไอ้สารเลวพวกนั้นเราก็ไม่มีอะไรให้ต้องเป็นห่วงอีกแล้ว
คืนนี้ ขยับล่าถอย ถ้าไม่หนีไปตอนนี้ข้าก็คงไม่มีโอกาสอีกแล้ว มันแคบเกินไป
พวกเจ้าเห็นจีเฉิงไหมเจ้าเด็กบ้านั่นไปตายที่ไหนก็ไม่รู้เขามักจะหายตัวไปในช่วงเวลาวิกฤตแบบนี้อยู่เสมอเลยไม่รู้สิดูเหมือนว่าเขาจะเล่ร่อนไปมาบนท้องถนนอยู่บ่อยๆนะ รีบไปตามเขากลับมาเร็วตอนนี้เราต้องเตรียมพร้อมกันแล้ว หืม นั่นมันเสียงอะไร ไม่เห็นจะมีอะไรเลยหัวหน้าสถานที่แห่งนี้เป็นที่รกร้างและเก่ามากแล้วอาจจะเป็นเสียงของหนูก็ได้
ให้ตายสิ ข้าเกือบที่จะหนีไปได้แล้วแท้ๆ เฮ้ย เจ้าคนสารเลว ถ้าข้าหนีไปได้แล้วก็ข้าจะบอกให้ท่านพ่อท่านแม่มาจับพวกเจ้าให้หมดเลย ข้ามันโง่เองที่ไปเชื่อคำพูดของเขาที่บอกว่าสามารถติดต่อพี่สาวของข้าได้ ถ้าข้าคิดไตร่ตรองอีกนิดก็คงไม่ถูกจับมาเช่นนี้ เสี่ยวชี ท่านพี่ เสี่ยวฉีคิดถึงท่านมาก อะ
เห็นนี่ยังข้าบอกแล้วว่าจำนวนมันไม่ถูกต้อง นางสารเลวนี่ยังคิดที่จะขัดขืนอยู่อีกอย่างนั้นเหรอ มานี่เลย
ไม่ ปล่อยนะ เนื่องจาก
เป็นเด็กที่กล้าหาญคืนนี้ข้าจะส่งเจ้าให้กับเทพแห่งสายน้ำเป็นคนแรกเลย หืม <coughs> แม่งใครมันมาทำเรื่องแบบนี้กัน อะ ผู้ผดุงความยุติธรรมมาแล้ว หัวหน้า อะรอเดี๋ยว โอ้ย <laughs> สวัสดีวันตรุษจีน ข้าจะไล่ล่าพวกเจ้าทั้งหมดข้าจะไม่มีทางปล่อยให้ใครหนีไปได้แน่เอาเลยเอาเลยถ้าคิดว่าจับเจ้าสำนักอย่างข้าที่ฝึกมากว่า 3,000 ปีได้แล้วนะ ข้าหวังว่าท่านเจ้าสำนักจะปลอดภัยดีนะยังไงก็ซ่อนตัวตรงนี้ไปก่อนรอให้ท่านเจ้าสำนักล่อพวกมันออกไปแล้วเราค่อยหนีไปกันโดยการหนีออกไปจากทางหน้าต่างตรงนั้นเพียงแค่นี้เราก็ไม่มีทางถูกจับได้แล้ว แล้วก็นะเสี่ยวฉีมันไม่อันตรายหรอกนะไม่ต้องกลัวไปแค่ตามข้ามา ถอยหนี
ท่านคือใครกัน ทำไมท่านถึงได้รู้จักข้าได้ แล้วเจ้าหนูตัวใหญ่นั่นอีก มันคือตัวอะไรกัน
มีเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าจีเฉิงบอกพวกเรามาว่าท่านอยู่ที่นี่
จีเฉิง
นี่เจ้ารู้อย่างนั้นหรือว่าพวกพ่อค้ามนุษย์อาศัยอยู่ที่ไหนดีเลยเช่นนั้นเราก็ไปที่กองปราบปรามไม่มีทางข้าได้บอกท่านไปแล้วว่าชาวทิเบตอยู่ที่ไหนหลังจากนี้ท่านก็แค่ต้องล่อพวกพ่อค้ามนุษย์ออกไปแล้วทำการช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ก็เท่านั้นไม่ต้องไปคิดเกี่ยวกับเรื่องอื่นและก็อย่าได้ถามอะไรมากถ้าต้องการที่จะช่วยเพื่อนนกพิราบของท่าน ข้าเข้าใจแล้ว ไม่ต้องถามอะไรมากแล้วเหยียบไหล่ของข้าขึ้นไปสิข้าจะส่งท่านออกไปก่อน อะ
อืม
หัวของข้าเกิดอะไรขึ้นกับข้ากัน นั่นมันอะไร เดี๋ยวนะ ยุนหลาง
ฤกษ์งามยามดีได้มาถึงแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ และถ้าเรื่องไหนติด LC แล้วก็ช่วยแจ้งให้กับทางช่องทราบด้วยนะคะ